สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูแอนในวิชาสังคมนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องพระรัตนตรัยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเรามาทำความรู้จักกับพระรัตนตรัยกันก่อนเลยนะคะ รัตนะแปลว่า แก้วอันประเสริฐ ไตร แปลว่าสาม สองคำนี้เมื่อนำมารวมกันจึงกลายเป็นคำว่า พระรัตนตรัย ซึ่งแปลว่าแก้วประเสริฐอันสามประการค่ะ ประการที่ 1 ประกอบไปด้วย พระพุทธ คือศาสดาของศาสนาพุทธ นั่นเป็นใครไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ พระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่ค้นพบหนทางแห่งการดับทุกข์ และนำคำสอนนั้นมาเผยแผ่ในศาสนาพุทธของเรานี่เองนะคะ และประการที่ 2 พระธรรม พระธรรมคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เราเรียกว่าพระไตรปิฎกค่ะ ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าก็มุ่งเน้นสอนให้คนทำความดีละเว้นความชั่วนั่นเองนะคะ ประการที่ 3 พระสงฆ์ค่ะ คือสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ที่เผยแผ่ศาสนาพุทธให้กับศาสนิกชน และเราในฐานะที่เป็นศาสนิกชนของศาสนาพุทธ ก็คือผู้นับถือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ จะปฏิบัติตนต่อพระรัตนตรัยได้อย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ 1. ก็คือการระลึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์อยู่เสมอนะคะ 2. การทำบุญตักบาตรและการฟังธรรมเทศนาค่ะ การทำบุญตักบาตรนักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ส่วนการฟังธรรมมีใครเคยฟังธรรมบ้างไหมคะ ลองยกมือขึ้นหน่อยเร็ว ดีมากค่ะสำหรับนักเรียนที่เคยฟังธรรมนะคะ ก็จะมีพระสงฆ์มาเทศนาให้เราฟังนะคะ พระสงฆ์จะเทศนาให้เราสามารถนำหลักธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ 3. ศึกษาธรรมะให้เข้าใจและนำไปปฏิบัติค่ะ การศึกษาธรรมะให้เข้าใจนะคะ นักเรียนและถ้านักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ จะทำให้นักเรียนใช้ชีวิตอย่างมีสติและไม่ประมาทนั่นเองค่ะ การไม่ประมาทในที่นี้ก็คือการไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีสติอยู่กับตัวนั่นเองค่ะ คุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทำด้วยนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ให้นักเรียนฟังคำถามและตอบคำตอบให้ถูกต้องนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่ 1 นะคะ พระรัตนตรัยหมายถึงข้อใด กอไก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอไข่ ชาดก พุทธสาวก ศาสนิกชน นักเรียนตอบข้อไหนกันคะ พระรัตนตรัยแปลว่าแก้วประเสริฐอันสามประการ นักเรียนคิดว่าเป็นกอไก่ หรือว่าขอไข่เอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องนะคะนั่นก็คือกอไก่ค่ะ พระรัตนตรัยประกอบไปด้วย พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ข้อแรกก็ถูกกันเยอะแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ข้อ 2 พระพุทธหมายถึงข้อใด กอไก่ พระพุทธเจ้า ขอไข่ พระไตรปิฎก นักเรียนจะตอบกอไก่หรือว่าขอไข่เอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องนะคะนั่นก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ กอไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ พระพุทธหมายถึงพระพุทธเจ้านะคะ ต่อไปข้อที่ 3 เลย ข้อที่ 3 ใครทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ข้อนี้ง่ายนะคะกอไก่ พระธรรม ขอไข่ พระสงฆ์ นักเรียนคิดว่าเป็นกอไก่หรือว่าขอไข่คะ และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ พระสงฆ์นั่นเองค่ะ พระสงฆ์นะคะคือผู้ที่ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อ 4 พระธรรมหมายถึงข้อใด กอไก่ คำสอนของพระพุทธเจ้า ขอไข่ คำสอนของพระสงฆ์ นักเรียนคิดว่าเป็นกอไก่หรือว่าขอไข่คะ ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะนักเรียน พระธรรมหมายถึงข้อใดเอ่ย และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือกอไก่ค่ะ คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ นักเรียนที่ตอบถูก4ข้อและปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ และข้อสุดท้ายพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อ 5 ศาสนิกชน หมายถึงข้อใด กอไก่ ผู้นับถือศาสนาคริสต์ ขอไข่ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ นักเรียนคิดว่าเป็นกอไก่หรือว่าขอไข่คะ และคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือข้อขอไข่ค่ะ ศาสนิกชนหมายถึงผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะ นักเรียนที่ตอบถูกทั้ง 5 ข้อปรบมือให้ตัวเองค่ะ นักเรียนคือผู้ชนะนะคะ ส่วนนักเรียนที่ตอบไม่ถูก 5 ข้อนะคะ ก็คือผู้เกือบชนะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเกมหน้าเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ ต่อไปเรามาสรุปกันเลยนะคะ พระรัตนตรัยก็คือแก้วประเสริฐอัน3ประการของศาสนาพุทธเรานะคะ ประกอบไปด้วย 1. พระพุทธคือศาสดาของศาสนาพุทธนะคะ 2. พระธรรมคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ และ 3. พระสงฆ์คือสาวกของพระพุทธเจ้านะคะ และนี่ก็คือพระรัตนตรัยของศาสนาพุทธเรานี่เองค่ะนักเรียน นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็สามารถส่งไว้ในโน้ตได้เลย แล้วคุณครูแอนจะไปตรวจงานให้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าลืมทำงานให้เรียบร้อยและส่งงานตามกำหนดเวลาด้วยนะคะ และเจอกันในสัปดาห์หน้าค่ะ